เอาลูกไหนดีนะ เราจะกินสดๆจากต้นนะคะ เอาลูกเล็กๆนี่ก่อนละกันนะคะ หำๆเหิมๆนี่ค่ะทุกคน เอ๊ะ หรือว่าลูกนู้นดีนะ อันนั้นก็สูงเกินเอื้อมป้าสรหรือเปล่า โอเค
กินยากเหมือนกันนะทุกคน น้อยน้อยบ้านที่จะได้ปลูกไว้
ปลูกสดๆใต้ต้นเลย
ส้มหรือหวาน
สวัสดีค่ะทุกคน ป้าสรพาทุกคนมาเที่ยวต้นมะเฟืองนะคะ อันนี้จะเป็นต้นมะเฟืองอยู่ที่บ้านพี่สาวของคุณสานะคะ วันนี้ก็จะแวะมาเยี่ยมเยียนเพิ่นแล้วก็มาเอาปุ๋ยขี้งัวนะคะ ไปใส่ต้นผักป้าสรที่บ่อด้วย แต่ป้าสรมาแวะเห็นมะเฟืองแบบดกมากๆเลยค่ะทุกคน แบบว่าต้องพาทุกคนแบบแวะชมเลยค่ะ ป้าสรจะไปดู พาทุกคนไปดูความดกของมะเฟืองนะคะ ต้นนี้แบบว่าเยอะขนาดไหนเนาะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้คือให้เห็นใกล้ๆที่ว่าป้าสรจับให้ทุกคนดูได้เนาะ คือแบบห้อยลงมากับล่างเลยนะคะ นี่เตี้ยๆนะคะ ป้าสรพอจับถึงได้นะ แต่นี่คือมุมสูงนะคะ นี่คือมุมสูงนะทุกคน นี่พาทุกคนดูมุมสูงนะคะ ป๊าด พี่น้อง เบิงเบิงเบิง โอ้ย อยากอยู่บ่ อยากส้มอยู่บ่เจ้า อยากอยู่บ่ อยากส้มกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เบิงเบิงเบิงเนี่ย ดกดกเลยนะ แบบกำลังกินส้มเลยอะทุกคนดูดิ เนี่ย อันนี้คือแบบป้าสรเอื้อมเก็บได้นะคะนี่ เอื้อมเก็บถึงได้เลยค่ะนี่ เอื้อมเก็บถึงได้เลย นี่ ดกมาก นี่ค่ะ เอื้อมเก็บถึงได้เลย นี่มีแต่มะเฟืองเต็มไปหมดเลยทุกกิ่งก้าน พาทุกคนมาดูกิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้อยู่ใกล้ๆป้าสรนี่เองค่ะ อยู่ใต้ต้นนี้ อยู่ใกล้ๆป้าสรนี่ค่ะ นี่เลย ติดเลยค่ะ ติดมือป้าสรนี่เลย ลูกเบ้อเร่อเบ้อเฮ่อก็มีค่ะทุกคนนี่ ป้าสรเอื้อมเก็บถึงเลยนะคะนี่ อันแบบอยู่ข้างล่างๆเนี่ย อยู่บนหัวป้าสรนี่ก็มีแบบว่า โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ อยากสุกมันมาพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ นู่น แบบดกเลยพี่น้อง เบิงเบิง อยู่บนหัวป้าสรนั่น ป๊าด นี่อยู่ข้างบนนะ แบบงามเลย ลูกข้างบนก็งาม แบบว่า โอ้ แบบว่า มะเฟืองนี่หากินยากเหมือนกันนะทุกคน น้อยๆ น้อยบ้านที่จะได้ปลูกไว้ อันนี้คือเห็นอยู่ตามบ้านนอกเนาะ ที่ว่าคนเฒ่าคนแก่ท่านก็ปลูกไว้แบบต้นก็จะแบบน่าจะหลายสิบปีแล้วค่ะต้นนี้ มะเฟืองต้นนี้ นี่คือความโตและแข็งแรงของเขานะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเห็นความดกของเขา ว้าว ตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยวป้าสรจะพาทุกคนมาชิมนะคะ สักลูกหนึ่งว่ารสชาติจะเป็นยังไง จิ้มกับแจ่วนะคะ ไปกินมะเฟืองกับป้าสรเลยจ้ะ ค่ะทุกคน ป้าสรจะพาทุกคนนะคะ กินมะเฟืองสดๆ จากต้นเลยค่ะ นี่คือปลอดสารค่ะ แน่นอนค่ะ ไม่มียาไม่มีอะไร แต่ก็เพื่อการล้างพวกแมลงพวกอะไรที่จับเขาเนาะ ที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นก็ล้างนิดนึงเนาะ เพื่อความสะอาดของสุขภาพของเรานะคะ เดี๋ยวเรามากินมะเฟืองสดๆ ใต้ต้นกันค่ะ ไปดูค่ะ เอาลูกไหนดีคะกันทุกคน ไปเลือกลูกช่วยป้าสรหน่อยค่ะ เอาลูกไหนดีเนาะ เอาลูกไหนดีนะ เราจะกินสดๆ จากต้นนะคะ เอาลูกเล็กๆ นี่ก่อนละกันนะคะ หามๆ เหิมๆ นี่ค่ะทุกคน เอ๊ะ หรือว่าลูกนู้นดีนะ อันนั้นก็สูงเกินเอื้อมป้าสรหรือเปล่า โอเค ได้แล้วค่ะ นี่คือสดๆ จากต้นเลย มะเฟือง นี่คือมะเฟืองเปรี้ยวนะคะ มะเฟืองเปรี้ยวคือหายากค่ะทุกคน น้อยน้อยบ้านที่จะปลูกมะเฟืองเปรี้ยวเอาไว้นะคะ อันนี้ป้าสรขอโทษกล้องทุกคนด้วยนะคะ พอดีมดกัด หลายบ้านไม่ค่อยมีการปลูกมะเฟืองไว้แล้วนะคะ นี่คือมะเฟืองที่ป้าสรได้มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ซึ่งป้าสรได้แจ่วมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เรากินกันแซ่บๆ ใต้ต้นเลยนี่เห็นไหมคะ เขาดกมาก เขาหล่นเต็มพื้นเลยนะคะ หล่นเต็มเลย อันนั้นก็จะเป็นอะไรนะทุกคน นั่นเป้าหมายต่อไปของป้าสรนะคะ นั่นคือมะขามอ่อน เบิ้งพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ มันดก ดกแฮงนะ เห็นบ่นั่น โอ้ย นั่นมีแต่มะขามเลยนะพี่น้อง มะขาม มะขาม หลายแฮง อันนี้เราก็ได้แจ่วมาแล้วนะคะ นี่คือแจ่วที่ทำมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ปลาดงปลาแดกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนะ พร้อมจุ พร้อมจุ เราก็มาล้างน้ำก่อนนะคะ ลุงพลก็ไปสนใจมุมต้นไม้นะคะ มุมนั้นคือมุมต้นไม้ของบ้านพี่สาวเพิ่นนะคะ เพิ่นก็ไปสนใจต้นไม้อยู่ ป้าสรก็ไม่สนใจแล้ว ป้าสรก็สนใจแนวกินก่อนนะพี่น้องเด้อ อันนี้เราก็ล้างก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมากินสดๆ กันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดการเลยค่ะทุกคน โอ้ย ตุ้ยตุ้ย มีปลาแดก ตุ้ยสดๆ ใต้ต้น
ส้ม ส้มหรือหวานน่ะ
กำลังดี ถ้าไม่ขม หวานหวานเปรี้ยวๆ อร่อย อร่อย ถ้าลูกเขียวไปมันอาจจะสุก มันนี่มันกำลังดีเลย ได้เลยอะ ทุกคนสุดยอดมาก อันนี้ป้าสรไม่ได้แสดงนะ นี่ของจริงนะ แซ่บจริงๆ นี่คือป้าสรมากินใต้ต้นนะคะ กินทุกคนเห็นใต้ต้นเลย ฝั่งนี้เยอะ เดี๋ยวให้ลุงพลแพนกล้องให้ทุกคนดูนะคะ ป้าสรยืนใต้ต้นนะ แบบยกแห้ง แล้วตอนนี้คือมาแซ่บอยู่ใต้ต้นเนี่ย ของแท้เลย สดๆ ปลอดสารด้วยนะ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย พักมะเฟืองไว้ก่อนทุกคน เจียวมะขาม เจียวมะขาม เอาหน่อย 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 กำลังดีจ้ะ เปลี่ยนไข่ละเลย อีกสักหน่อย ลูกนี้กันนะ กำลังดี ป้าสรหยิบมะเฟืองไปก่อนนะพี่น้องเนาะ มะขามก็แซ่บ มะเฟืองก็ได้ โอ้ย พี่ถามนี่นะ